เห็นด้วยครับ รอมานานแล้วครับ
อยากให้เปิดประเทศค่ะ
เห็นด้วยนะคะการเปิดประเทศค่ะ
หนูก็เห็นด้วยนะคะ จะได้เพิ่มเศรษฐกิจบ้านเมืองให้ดีขึ้น
เปิดประเทศก็เห็นด้วยในส่วนหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าจะต้องมีมาตรการที่สามารถที่จะดูแลไม่ให้เชื้อโรคมันแพร่กระจายอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหนึ่งก็น่าจะดีสำหรับผู้ประกอบการพวกท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้ที่เป็นอยู่ <laughs> ค่ะ
เห็นด้วยค่ะในการเปิดประเทศ แต่ทั้งนี้รัฐบาลจะต้องมี แผนการที่รัดกุมในการดูแลที่ว่าจะไม่ให้เกิดโควิดในระลอกใหม่ ให้ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าหรือประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสทำมาหากินได้มากขึ้น
มันต้องดีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเศรษฐกิจเราดีขึ้นนะคะ เพราะว่าประเทศไทยต้องเข้าใจว่ารายได้หลักของเรามาจากการท่องเที่ยว ก็คิดว่าการเปิดประเทศให้ชาวต่างชาติเข้ามา น่าจะได้เม็ดเงินที่มากกว่ากระตุ้นภายในประเทศนะคะ
ก็เห็นน้ำอยู่เด้อเพราะว่าเป็นห่วงทุกคนแต่ดูแลสุขภาพเจ้าของในเด้อคือผมธรรมดาก็ขายได้ แต่โรงแรมนี่ ยังเปิดบ่ได้ก็เป็นห่วงเพิ่นคือการฮักกันเด้อครับ เป็นห่วงดูแลเจ้าของในเด้อ
เชื่อว่าหลายประเทศก็คงจะดูเราเป็นแบบอย่าง ถ้าเกิดเราทำในวันนี้ให้มันโอเคมากขึ้นน่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ประเทศก็จะกลับเข้ามาเที่ยวบ้านเรามากขึ้นนะคะ
ในการเปิดประเทศครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้รัฐบาลค่ะ
ก็สู้ๆนะคะ ทางรัฐบาลแล้วก็ประชาชนทุกคนค่ะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปค่ะ ก็จะดีขึ้นนะคะ
เปิดประเทศครั้งนี้ก็ขอกำลังใจให้รัฐบาลด้วยเด้อครับ ขอให้ผ่านไปด้วยดีเด้อครับ
ค่ะอยากให้รัฐบาลสู้ๆนะคะ อยู่กับประชาชนต่อไปนะคะ